โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับผมและตอนนี้เนี่ยเจ้าเลสเตอร์ได้เรียกผมมาหานะครับ เนื่องจากคือเขาไม่สามารถเรียกไมเคิลกับเทเวอร์มาหาได้นะครับในตอนนี้นะครับ เพราะว่าไมเคิลกับเทเวอร์เนี่ยกำลังจะซ่อนตัวอยู่ที่ต่างจังหวัด และถามว่าทำไมถึงซ่อนตัวเราก็รู้กันอยู่แล้วครับผม ในคลิปที่แล้วสิ่งที่เราทำไปเนี่ยก็คือขโมยเรือดำน้ำของลุงอะเนาะทุกคนเราก็นั่นแหละครับ เราก็โดนตำรวจตามหาอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็เลยแบบต้องซ่อนตัวนะครับ และผมคิดว่าเราควรจะต้องคืนหรือไม่ก็โยนเรือดำน้ำทิ้งลงทะเลเลยครับ เนื่องจากถ้ามันอยู่กับเรานี่เราซวยได้ตลอดเวลาเลยนะครับ และตอนนี้เจ้าเลสเตอร์ก็เลยเรียกผมมาหานะครับแฟรงคลินของเรานะครับ เนื่องจากแฟรงคลินเนี่ยไม่เกี่ยวในเหตุการณ์นั้นนะครับ และตอนนี้เลสเตอร์ก็คือได้สั่งงานเล็กน้อยให้ผมทำนะครับ ซึ่งงานนั้นเนี่ยก็คือมันมีบริษัทหนึ่งครับซึ่งเป็นคู่แข่งของบริษัทเลสเตอร์นะครับ และเจ้าของบริษัทเนี่ยก็คือกำลังจะแบบทำการพัฒนาบริษัทอย่างดีนะครับ ซึ่งมันอาจจะแซงบริษัทของเลสเตอร์เราได้ เราก็เลยไม่ยอมครับผมเราจะไปทำการกำจัดเจ้าของของบริษัทนั้นทิ้งเลยนะครับ เราก็เลยตอนนี้กำลังจะขับรถไปหลังจากนั้นเราก็จะเอา sniper เป่าหัวเขาเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือค่อยๆขับรถไปนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องของผม หรือเพิ่งดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ย เราก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ ส่วนคนที่กดติดตามไว้แล้วเนี่ย เราก็เป็นครอบครัว OniiChan Gaming กันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็คือรีบทำการขับรถไปหาที่ที่ไอคนนั้นไปกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยเลสเตอร์บอกว่าเขากำลังจะไปร่วมงานนะครับ เราก็เลยจะไปทำการกำจัดเขาในงานของเขากันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะคือง่าย ๆ ครับผม เราแค่ทำการเล็ง sniper จากข้างบนแต่เราต้องแบบระมัดระวังนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราแบบเล็งมั่วซั่วเนี่ยเราตายได้เลยเนี่ยทุกคนคือแบบเราจะโดนเจ้าพวกที่เป็นผู้แบบคนดูแลอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือมันจะมีกล้องวงจรด้วยไงเราก็ต้องแบบวางแผนให้ดีๆนะครับ แล้วก็โอ้โหที่เส้นทางนี้มันก็ค่อนข้างจะหยึกหยักซะเหลือเกิน คือมองทางไม่เจอเลยทุกคนโอ้โหเราจะใช้ทางลัดกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะคือ ถ้าใช้ทางตาม Google Map นี่คือกว่าจะถึงก็นั่นแหละทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราก็คือดูๆแล้วใกล้จะถึงแล้วนะครับ เราจะไม่ใช้ทางของ Google Map นะครับ เนื่องจากคือ Google Map นี่คือพาเรามาทีเราก็งงไปหมดเลย และตอนนี้เราก็มาในลานจอดรถกันแล้วอย่างสวยงามนะครับผม ทีนี้ก็คือเราจะไม่ยิงจากชั้นหนึ่งนะครับ เราจะดูกันก่อนนะว่ายิงจากชั้นหนึ่งได้ไหมแล้วก็โอ้โหทุกคนพูดทีนี่คือลิ้นพันเลยเนื่องจากคือผมเพิ่งตื่นมาทำคลิปอย่างเท่ๆเลยนะครับผมเราก็ช่างมันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองดูกันก่อนนะครับ ว่าเราเนี่ยจะทำการเล็งแล้วยิงหัวจากชั้นที่หนึ่งได้ไหมถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องยิงจากชั้นที่2แล้วครับ เนื่องจากคือถ้ายิงจากชั้นที่1แล้วมีคนเห็นเราเนี่ย เราจะซวยกันได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะได้ละมั้งทุกคนชั้นที่1อ่ะมันแบบยังไงอ่ะเนาะทุกคนเราว่าเราไปชั้น2กันเลยดีกว่าครับผมมาเราก็ค่อยๆขับรถขึ้นชั้น2ของเรานะครับผมมา ทีนี้ก็เอ้ยเอ้ยเอ้ยรู้สึกว่าเนื่องจากผมเพิ่งตื่นไง ผมก็เลยขับรถแบบเกือบจะชนอยู่แล้วนะทุกคนเราก็ช่างแต่ขับมาตอนนี้ก็คือขับมาเลยครับผมแล้วก็ จังหวะนี้ก็ลุกจากรถไปเลยสิครับเฮ้ยรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมอาจจะยิงหัวเขาได้ง่ายกว่าเดิมแล้วนะครับแล้วก็อ๋อทุกคนมาจังหวะนี้ก็ช่างมันนะครับเรามาเล็งหัวกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะแล้วก็ลืมหยิบ sniper ครับผมหยิบ sniper กันก่อนสิโอ้โหอาการของแฟรงคลินเรานี่ก็เหมือนมึนมากเลยทุกคนโอ้โหจังหวะนี้เราก็หยิบเจ้าตัว snipe แล้วก็อันดับแรกนะครับเราขอทำการดูที่กันดีๆกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับผมมาแล้วคือผมปวดหัวมากเลยจังหวะนี้เนี่ยว่าจะยิงจากตำแหน่งไหนดีครับผมแล้วก็คือต้องวางแผนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราวางแผนไม่ดีเนี่ยเราจะตายกันได้นะครับแล้วก็ผมว่าที่นี่แหละครับตำแหน่งนี้แหละครับดีสุดสำหรับเราแล้วนะครับและทีนี้เนี่ยเราจะเปิด sniper แล้วก็เล็งหัวและหลังจากนั้นก็เรียบร้อยแน่โอ้โหทุกคนจังหวะนี้ก็ค่อยๆรอเลยครับผมเจ้าของบริษัทกำลังจะเดินมานะครับและหลังจากนั้นเนี่ยคือเสร็จผมอย่างแน่นอนเสร็จผมอย่างแน่นอนครับผมแล้วก็เปิด snipe ดูเลยสิครับและมันยังไม่ยอมออกมาสักทีว่าทุกคนออกมาเลยสิคุณเจ้าของ แล้วเราก็ค่อยๆเงียบแล้วก็เล็ง sniper กันก่อนเลยนะครับผมมาแล้วก็ดูกันก่อนนะครับว่าเขาอยู่ตรงไหนเฮ้ยมันไม่ยอมออกมาสักทีวะทุกคนนี่ไงนี่ไงนี่ไงยิงหัวไปเลยสิครับแล้วก็ทีนี้ก็รีบวิ่งขึ้นรถเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราหยุดอยู่ตรงนี้นี่คือตายกันได้นะครับเราต้องรีบหนีเข้าเลยครับแล้วก็ปิดประตูสิแล้วก็รีบหนีเลยครับผมโอ้โหดีเนี่ยที่ผมแบบรีบยิงหัวแล้วก็ออกมานะครับส่วนทางที่ผมเลือกไว้เนี่ยก็เป็นทางที่ค่อนข้างจะเฟี้ยวมากเลยนะครับเราแบบยิงหัวปุ๊บก็รีบแบบขึ้นรถแล้วหนีออกไปจากที่เลยนะครับแล้วก็เป็นไงครับผมกับแผนการของแฟรงคลินนะครับในการยิงหัวเจ้าของบริษัทนะครับผมซึ่งโคตรเฟี้ยวเลยทุกคนนะโหสไตล์ GTA V นะครับผมมาและตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ผมไปยิงเขามาเนี่ยเลสเตอร์ก็คือรู้สึกดีในตัวของผมนะครับที่แบบผมไปทำงานให้เขาอย่างเฟี้ยวนะครับและตอนนี้เนี่ยเลสเตอร์คือเหมือนจะสั่งงานผมอีกแล้วนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยเขาก็อันดับแรกเราจะดูกันก่อนนะครับว่าผมควรทำไงดีจะไปหาเลสเตอร์ก่อนดีหรือว่าจะเริ่มทำงานใหม่ที่เขาสั่งให้ผมเลยเดี๋ยวเราอันดับแรกเนี่ยเราขับรถกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้นี่คือตื่นเต้นมากเลยนะครับคือการที่ผมไปทำเนี่ยแล้วก็เลสเตอร์ได้ชมผมด้วยนะครับเขาบอกว่าผมนี่คือทำงานได้ในเวลาอันน้อยนิดนี่คือค่อนข้างจะเก่งมากเลยนะครับแล้วแบบพี่แฟรงคลินของเราอ่ะเนาะมันก็ธรรมดาเลยครับผมมาทีนี้ก็คือค่อยๆขับรถแล้วก็โทรหาเลสเตอร์กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะว่าเราเนี่ยควรไปหาถามเลสเตอร์ก่อนดีว่าจะทำไงหรือว่าจะให้เขาโทรอธิบายผมเลยนะครับแต่ว่าเลสเตอร์รู้สึกว่าไม่ยอมรับสายผมว่ารู้สึกว่าเขาน่าจะยุ่งอยู่นะครับตอนนี้ก็คือผมคิดว่าควรไปหาเขาก่อนดีแหละมั้งทุกคนเนาะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือผมคิดอยู่นะครับว่าจะเอาไงดีทุกคนเลสเตอร์นี่ก็เป็นคนที่แบบลึกลับมากเลยทุกคนบางทีก็ไม่รับสายนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยอาจจะแบบยุ่งอยู่นะครับเราก็ไม่เป็นไรครับผมมาเราก็ค่อยๆขับรถไปหาคุณเลสเตอร์กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคน แล้วทีนี้เราก็คือใกล้จะถึงที่ที่เลสเตอร์นัดหมายนะครับเขาเนี่ยเมื่อกี้ผมระหว่างทางเนี่ยผมได้โทรไปบอกเขารอบนึงนะครับแล้วเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งโทรมาหาเนี่ยเหตุผลที่เขาไม่รับสายรอบแรกนะครับและทีนี้เขาก็บอกว่าผมเนี่ยต้องใช้โทรศัพท์สาธารณะในการโทรคุยนะครับซึ่ง ถามว่าทำไมต้องใช้โทรศัพท์สาธารณะเนื่องจากคือโทรศัพท์ธรรมดามี GPS นะครับเราก็สามารถซวยกันได้นะครับซึ่งอันนี้คนที่แบบดูหนังประจำเนี่ยจะน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเหตุผลนี้นะครับมาตอนนี้ก็ใช้โทรศัพท์สาธารณะคุยนะครับและเขาเนี่ยกำลังจะสั่งงานผมอยู่นะครับว่ารอบนี้เนี่ยคนที่จะให้ผมไปเก็บเนี่ยมีค่อนข้างจะหลายคนเลยนะครับซึ่งเป็นลูกน้องของบริษัทนะครับคือถ้าเกิดว่าเจ้าของบริษัทตายเนี่ยลูกน้องยังอยู่บริษัทก็ดำเนินการได้นะครับเราก็เลยต้องไปเก็บหัวหน้าแล้วก็หัวหน้าก็คือเรียบร้อยแล้วครับผมเราก็ต้องไปเก็บลูกน้องทั้งหมดนะครับตอนนี้ก็คือเจ้าเลสเตอร์กำลังจะอธิบายแผนให้ผมฟังอยู่แต่ว่าเวลาเนี่ยเราก็มีจำกัดนะครับคือเราเนี่ยต้องรีบเก็บทุกคนภายในเวลาจำกัดเท่าที่เขาบอกนะครับทีนี้ก็รออะไรล่ะครับรีบวิ่งเลยสิครับผมเราต้องรีบไปขึ้นรถแล้วก็ไปเก็บลูกน้องทุกคนของเจ้าของบริษัทเขานะครับและหลังจากนั้นบริษัททั้งหมดก็จะเจ๊งนะครับผมเป็นไงอะครับแผนการของเรานี่ค่อนข้างจะเกรียนมากเลยนะครับและตอนนี้เราจะรีบขับรถไปหาก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนปะ ด้วยความเร็วสูงนะครับผม ทีนี้ก็นะทุกคนเราจะรีบทำการไปหาเจ้าตัว ลูกน้องของเขาคนแรกนะครับผมซึ่งเขาก็น่าจะอยู่กันประมาณใกล้ๆนี้แหละครับผมเราก็จะใช้ทางของ Google Map ไปนะครับซึ่งปกติเนี่ย Google Map จะพาไปทีนี่มันค่อนข้างจะช้ามากเลยนะครับแต่ก็ช่างมันนะครับมาคืออย่างเราเนี่ยเราก็แบบจะหาทางลัดกันได้เสมอนะครับระดับพี่แฟรงคลินของเรานะครับแล้วก็ย่อทางไปเลยสิครับแล้วก็เนี่ยดูดิทุกคนอี Google Map นี่มันพางงมากเลยนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเขาทำมาดีแล้วทุกคนเราก็ช่างมันนะครับมาเราก็นี่ครับผมตอนนี้เนี่ยเราใกล้จะถึงแล้วนะครับซึ่งน่าจะอยู่ประมาณแถวนี้แหละมั้งทุกคนหรือว่าเขากำลังจะเคลื่อนที่อยู่อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับและตอนนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับนี่ไงทุกคนเขาอยู่ในยิมปะเนี่ยทุกคนดูกันก่อนนะครับเขาน่าจะอยู่ในยิมเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเรามายิงเขาเลยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวหาก่อนนะครับว่าเขาออกกำลังกายอยู่ที่ไหนนะครับวันนี้ก็จะเป็นยิมสาธารณะนะครับนี่ไงทุกคนออกกำลังกายอยู่เนี่ยแล้วก็ยิงหัวเขาเลยเนาะทุกคนมาแล้วก็ระยะนี้ไม่จำเป็นต้องเปิด sniper หรอกมั้งทุกคนนะแค่ใช้ปืนธรรมดาก็พอแล้วทุกคนแล้วก็ยิงเขาตายเลยสิครับเรียบร้อยครับผมรายหนึ่งนะครับ ซึ่งเขานี่คือแบบเฟี้ยวมากนะแต่ว่าช่างมันนะครับมารายแรกก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับและทีนี้เราจะไปต่อเลยก็แล้วกันนะครับผมมา ทีนี้ก็ ชิวๆเลยครับผมรายที่2นะครับแต่ว่าเวลาเรามีจำกัดนะครับเหลืออีกแค่6นาทีนะครับผมมาแล้วก็ค่อยๆไปนะครับซึ่งรายที่2เนี่ยอยู่กลางทะเลครับผมกำลังจะปาร์ตี้อยู่นะครับโอ้โหเราก็ต้องมาตรงบกทะเลแล้วก็เล็งปืนนะครับอันนี้คือจะยากหน่อยนะครับคือมันค่อนข้างจะไกลไงเราก็เลยต้องเปิด scope ของ sniper นะครับแล้วก็ สู้อย่างระมัดระวังนะครับง่ายๆก็คือเล็งอย่างระมัดระวังแล้วก็ถ้าพลาดนี่คือเขาอาจจะรู้ตัวนะครับเราก็ต้องแบบเม็ดเดียวเคลียร์จบๆนะครับตุ้มเอาไม่นะผมพลาดแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังจะโวยวายกันบนเรือใหญ่เลยทุกคนแล้วก็คือตกใจกันมากด้วยนะครับโอ้โหเดี๋ยวเพิ่งตกใจสิไอ้คุณหนูเฮ้ยมันพลาดอีกแล้วว่ะทุกคนแล้วก็หัวแตกครับผมสวยงาม โอ้โห นี่ขนาดพลาดไป2รอบพวกเขาไม่คิดจะหลบตัวกันหน่อยเลยเหรอ ทีนี้เนี่ยเราจะรีบทำการไปหารายที่3แล้วนะครับ ก็คือรายที่3ของเราก็น่าจะอยู่ประมาณแถวนี้ละมั้งเราก็อ๋อทุกคนรายที่3นี่คือจะยิงยากเลยนะครับ เนื่องจากคือเขาอยู่ในตึกนะครับผมและเราเนี่ยต้องเล็ง sniper จากบนพื้นไปข้างในตึกอะครับผม ซึ่งอันนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากมากเลยนะครับ เราก็ดูกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนมา ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยชิวๆเราก็จะทำได้หมดครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ชิวแล้วเครียดเนี่ยมันจะเล่นยากนะครับผมเราก็ต้องแบบค่อยๆเล็งนะครับ และตอนนี้เดี๋ยวดูกันก่อนนะครับ ว่าเขาจะอยู่ประมาณชั้นไหนนะครับผมมาซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นตึกกระจกแล้วก็ยิงไปทีนึงโดนอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ตายครับผมโอ้โหแล้วก็คือเอ้ยหยิบปืนผิดหยิบปืนผิดต้องเป็น sniper สิครับระยะนี้ถ้าปืนอื่นนี่คือไม่ไหวนะครับ แล้วก็เนื่องจากตอนนี้เนี่ยอยู่ในสาธารณะมากเกินไปเนี่ยตำรวจตามผมแล้วนะครับ แต่ว่าช่างตำรวจครับผมจะเอาให้จบก่อนนะครับโอ้โหOniiChan Gaming นี่คือตึงเกินทุกคนตำรวจตามอยู่แต่ก็ไม่สนโลกนะครับแล้วก็ยิงหัวแตกสวยงามแล้วครับผมระยะนี้ OniiChan Gaming ยังแบบยิงหัวคมๆสไตล์ OniiChan ได้เหรอเนาะทุกคนเราก็กดไลค์ให้ช็อตยิงหัวนี้เลยครับผมแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับว่าผมนี่คือเวอร์เกินทำไมแล้วก็ทุกคนครับผมไม่โดนปั่นเม้นมานานแล้วอะครับช่วยจัดการปั่นเม้นให้ผมหน่อยครับก็คือง่ายๆว่าแบบช่วยปั่นเม้นให้ผมหน่อยดิผมอยากโดนปั่นเม้นแบบเฟี้ยวๆอะครับผมมาแล้วก็อย่าลืมปั่นเม้นให้ผมด้วยนะครับแล้วก็รายสุดท้ายเหลืออีกแค่10กว่าวิครับผมแล้วก็เราต้องรีบยิงนะครับแล้วก็โหสวยงามครับผมเมื่อกี้คือพูดแต่เรื่องของการปั่นเม้นจนเกือบจะพลาดรายสุดท้ายเนาะแต่ว่าเราก็ยิงได้นะครับแล้วคงต้องขอจบแล้วนะครับถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับเอาละไปแล้วบ๊ายบาย